คืออย่างอย่างเคสของนิโคลัสมิเคลสันเนี่ยเราเห็นฟอร์มเขาใน ในลีกกับ ลีกนอร์เวย์แล้วแต่เรายังไม่เห็นว่าเขาจะเล่นกับเพื่อนๆ คนไทยยังไงนะครับอันนี้มันมีมองได้สองมุมมุมแรกคือ เอ่อนิโคลัสมิเคลสันจะเล่นเข้ากับเพื่อนได้หรือเปล่าเพื่อนที่เป็นคนไทยแล้วก็เพื่อนที่เล่นกันอยู่แล้วนะครับแต่ว่า ถ้ามองเกรดบอลเนี่ยเดี๋ยวแม่งมึงถ้ามึงจะตัดมึงตัดช่วงนี้ไปด้วยนะถ้ามองเกรดบอลผมคิดว่านักเตะไทยอาจจะไม่ทันนิโคลัสมิเคลสัน อันนี้ผมพูดในภาพรวมนะเพราะว่า ผมว่าเกรดของนิโคลัสมิเคลสันถ้าดูจากวิธีการนะดูจาก การเล่นเนี่ย ผมว่านักเตะไทยยังต้องปรับตัวให้เข้ากับเขาก็คือต้องเล่นเซนส์บอลให้ทันเขาอ่ะอันนี้พูดกันแบบภาพรวมนะครับแต่ว่าเดี๋ยวดูอีกทีจริงๆว่าตอนที่ซ้อมหรือว่าตอนที่แข่งขันเนี่ยจะเป็นยังไง ส่วนตัวอื่นๆนะครับตัวอื่นๆเนี่ยอย่างเช่นประตูเนี่ยนะครับเราขาดกวินใช่ไหมจากชุดซีเกมเพราะว่าโอเคแหละอายุเกินเรารู้อยู่แล้วแต่คนที่มาแทนก็คือนพพลละครผลเนี่ยผมว่าโอเคโอเคในที่นี้หมายความว่าเขาดีที่สุดในในรุ่นที่เป็นชุด ยู ยี่สิบสาม ตอนนี้แล้วนะครับคนอื่นๆเนี่ยผมยังไม่ค่อยเห็นแววสักเท่าไหร่ผมว่า เอ่อนพพลละครผลนะโอเคเลยเอาจริงๆถ้าถ้าสุพนัท โซ่ทรงได้ลงในซีเกมเนี่ย ผมว่าน่าจะเป็นประโยชน์กับเขามากกว่ามันเหมือนว่าซีเกมไปเป็นเกมอุ่นเครื่องอะแล้วสุพนัทดันไม่ได้เล่นอะไรเงี้ยมันก็เลยทำให้เราไม่เห็นฟอร์มเขาว่าเออถ้าเขาเจอแบบแมตช์กดดันจริงๆจะเป็นยังไงเอาจริงๆแล้วถ้าถึงเวลาถ้าถ้ามองกันในภาพรวมน่ะตอนที่เป็นซีเกมอะเราเอาสุพนัท โซ่ทรงลงเล่นบ้างก็ได้ไงเราจะได้เห็นว่าเขาไปได้ไม่ได้ไปไหวไม่ไหวทางบอลเขาเป็นยังไงเขาเปิดบอลยังไงอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็กิติพลอุดมอันนี้คือคนที่มาจากชุดที่มองโกเลียนะครับก็ ถือว่าโอเคนะครับในสามคนนี้นะ กองหลังเนี่ยเราได้ตัวปึ๊กๆมานะครับเรา ตัด อนุศักดิ์ใจเพชรที่โดนตั้งฉายาว่าแม็กควายไทยแลนด์ชุด ยู ยี่สิบสาม ไปแล้วก็ถือว่าเป็นเป็นหนึ่งคนที่โชคร้ายไปหน่อยเพราะว่าฟอร์มไม่ดีในสองทัวร์นาเมนต์หลังสุดนะครับก็คือดูไบคัพก็คงจะให้มาบอกว่าโอ้ยเอามาติดสิเด็กท่าเรือก็คงจะเป็นไปไม่ได้นะครับโอกาสที่จะกลับมาก็ยังมีอยู่เพราะว่าอายุยังน้อยนะครับ เอ่อกฤษดากาแมนทรงชัยทองฉ่ำโจนาธานเข็มดี วันชาติชูสงเป็นสี่เซนเตอร์ที่ผมคิดว่า โอเคเลยนะครับก็คืออ่ะเรามองได้สองชุดเลยก็คืออาจจะเป็นโจนาธานเข็มดีจับคู่กับใครก็ได้หรือกฤษดากาแมนเนี่ย จับคู่กับใครก็ได้แต่ผมคิดว่าถ้าสมมติว่าเอาตรงๆแล้วแบบว่าเหมือนแบบ เอาดูจากประสบการณ์แล้วอะถ้าเราเห็นอะผมว่ากฤษดากาแมนน่าจะจับคู่กับ โจนาธานเข็มดีในในเชิงของประสบการณ์นะเพราะว่าทรงชัยน่าจะต้องใช้ระยะเวลาในการ ฟื้นฟูตัวเองในเกมระดับนานาชาติอีกสักหน่อยนะครับส่วนโจนาธานลงเล่นมาตลอดอยู่แล้วนะครับก็ตั้งแต่ที่มองโกเลียและมีขัดที่ดูไบคัพไปแล้วก็มาเล่นที่ซีเกมเพราะฉะนั้นเนี่ยผมคิดว่าเขายังสดอยู่นะครับส่วนวันชาติชูสงก็จบภารกิจกับ อุทัยแล้วก็หายไปเลยนะยังไม่ได้ยังไม่ได้เพิ่งจะกลับมาเนี่ยเพราะว่าวันชาตินี่ รู้สึกว่าจะ จะเพิ่งมาจากเออเขาเรียกว่าอะไรอะ วันชาติเนี่ยเพิ่งเพิ่งกลับมาติดเพราะว่าชุดดูไบคัพก็ไม่ติดแล้วก็ชุดซีเกมก็ไม่ติดนะครับแต่ว่าชุดมองโกเลียติดนะฮะ แบ็กซ้ายเนี่ยได้ฉัตรมงคลมาเป็นเบอร์หนึ่งจริงๆที่เขาอยากได้ที่เขามีปัญหากันเนี่ยคือสองคนนะ คนอื่นๆยังไม่เท่าไหร่นะที่เขาแบบว่าไปขอตัวกันแล้วไม่ได้เนี่ยตอนซีเกมก็คือกฤษดากาแมนกับฉัตรมงคลเรืองธนโรจน์นะครับตอนนี้ได้มาแล้วเพราะว่าชลบุรีก็ตกรอบหมดแล้วนะไม่มีให้ลุ้นแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ได้สองตัวนี้มาเนี่ยผมว่าแบ็กซ้ายเนี่ยเอาจริงๆถ้าเราเห็นตอนดูไบครับโอเคฉัตรมงคลอาจจะไม่ค่อยดีนะตอนดูไบครับแต่ว่า มาครั้งนี้ผมว่าเขามีเวลานะครับมีเวลาที่จะเตรียมทีมผมผมเลยมองว่าเออมันมันพอที่จะ ไปได้แล้วก็อาจจะไปได้ดีด้วยเพราะว่าจริงๆแล้วคลาสบอลเขาดีมากๆนะครับ ยานิกนัสบอมอันนี้ผมยังไม่เห็นว่าเล่นเป็นยังไงนะเออ ผมไปดูรายละเอียดใน Instat เขาอะเขาเป็นแบ็คขวานะ แต่ผมไม่รู้ว่า เอ่อทำไมถึงยกให้เป็นแบ็คซ้ายคือเขาเล่นกราบขวานะผมก็งงๆเหมือนกันแต่ว่าอันนี้ก็แล้วแต่มองแล้วแต่โค้ชมองอะนะครับแล้วก็นาคินวิเศษชาติในแบ็คขวาอยู่แล้วนิโคลัสมิเคลสันก็แบ็คขวาก็อาจจะเป็นแบ็คขวาสองคนก็คือนาคินกับมิเคลสันซ้ายเป็นยานิกนัสบอมกับฉัตรมงคลเรืองธนาโรจน์อันนี้ก็น่าจะเป็นประมาณนี้นะครับกองกลางเนี่ยผมว่าได้ตัวดีมาโดยเฉพาะปุรเชษฐ์ทอดสนิท คือ คือต้องบอกก่อนว่าปุรเชษฐ์เนี่ย เขาไปถูกเก็บตัวไปด้วยไปพร้อมกับทีมซีเกมในตอนที่ที่เวียดนามนะครับมันก็เลยทำให้เขาอยู่กับทีมอยู่แล้วแล้วก็ไม่ผมว่าคิดว่าน่าจะได้ลงซ้อม ในบางแมตช์ด้วยในบางจังหวะคิดว่านะเพราะเนี่ยเขาน่าจะ โค้ชน่าจะเห็นเห็นแววสำหรับปุรเชษฐ์นะครับแต่ว่าตำแหน่งเขาเนี่ยจะไปทับกับเบนเดวิสนะครับ เออแล้วก็ชนะลงค์ด้วย <laughs> เรามองกันอย่างนี้ว่า เบนเดวิสจะไม่เหมาะกับการเล่นริมเส้นผมคิดว่าเขาเหมาะกับการเล่นเป็นตัวกลางก็คือตำแหน่งเดียวกับยิมวรชิตนี่แหละแต่ว่าตอนซีเกมมันเขาดันเอายิมวรชิตไปด้วยมันก็เลยทำให้ ต้องทับตำแหน่งกันก็เลยต้องถ่างเบนออกไปเล่นเป็นริมเส้นแต่ผมว่าเบนเหมาะกับการเล่นตรงกลางมากกว่าอารมณ์คล้ายๆมิกกี้ปฐมพลอะประมาณประมาณนั้นนะเออแต่ผมว่าเบนเผลอๆคล่องตัวกว่ามิกกี้นะครับ แล้วก็ ตำแหน่งนี้เนี่ยมันดันมีชานรงค์พรหมศรีแก้วอีกคนหนึ่งไง ก็เลยลังเลว่ามาเอ่อพี่โย่งเนี่ยน่าจะจัดเหมือนเดิมก็คือเบนเดวิสชานรงค์แล้วก็เอกนิตอันนี้คือเดานะเดาจากตัวผู้เล่นนะ เอกนิตชานรงค์แล้วก็ เบนเดวิสน่าจะเป็นประมาณนี้สามตัวรุกส่วนกองกลางสองคนผมว่าเอ่อหนึ่งคนเลยที่จะได้เล่นแน่ๆก็คือ ธนวัฒน์ซึ้งจิตถาวรส่วนตัวตัดเกมเนี่ยต้องดูว่าจะใช้ชยพิพัฒน์หรือเปล่าหรือว่าจะขยับกฤษดากาแมนมาเล่นแต่ถ้าดูจากการเรียกตัวผู้เล่นผมคิดว่ากฤษดาน่าจะลงในตำแหน่งเซนเตอร์กองหน้าเนี่ยหน้าตะหน้าตัวเดียวนะครับหน้าตัวเดียวเนี่ยผมคิดว่า ถ้าตัวจริงเลยนะตัวจริงเลยเนี่ยโอ้โหเล่นได้หลายคนสุพนัทก็เล่นได้ศรีโชคพาโสอาจจะไม่ค่อยดีแต่ก็เล่นได้นะครับพัทธิกกูตาสันก็ได้อยู่กรวิทย์เนี่ยเหมาะกับการเป็นตัวสำรองเพราะว่ามันหมดแล้วมันหมดนะมันหมดมันวิ่งได้แค่หกสิบนาทีมันก็หมดแล้วนะครับผมแล้วก็อาชิติพลคีรีลมไม้เนี่ยไม้อาจจะต้องต้องต้องดูตอนซ้อมจริงเราไม่เห็นจริงๆว่าตอนซ้อมเป็นยังไงถ้าเห็นตอนซ้อมผมคงพูดได้ว่าเออไม้เหมาะหรือเปล่าแต่ผมคิดว่าถ้าตัวจริงน่าจะเป็นสุพนัทเหมือนตาอันนี้อันนี้เดานะเดาเดาก็รอดูกันนะครับสำหรับในชิงแชมป์เอเชียนะจะเริ่มเตะเนี่ยต้นเดือนนี้แล้วนะครับก็ฝากความหวังเอาไว้แล้วกันสำหรับทีมชาติไทยนะครับในการ เอ่อมีหลายที่บอกว่าลุ้นไปถึงรอบรองได้เลยผมคิดว่าไม่ เอาจริงๆแล้ว มันอยู่ที่ฟอร์มการเล่นนะเวลานั้นนะวันนั้นเลยนะอันนี้จริงๆคือตัวเราดีนะตัวเราดีเราได้ตัวจากลูกครึ่งมาด้วยแล้วก็ได้ตัวเอ่อที่เล่นทีมชาติอยู่แล้วอ่ะมาด้วย แต่ว่า เราไม่ได้มองคู่แข่งว่า ว่าเขาดีขนาดไหนแล้วมันมีหลายปัจจัยมากในการที่จะไปถึงรอบรองหรือว่ารอบชิงชนะเลิศนะครับซึ่งไทยเนี่ยผมว่าเกรดของฟุตบอลไทยเนี่ย ถ้าตัวปึ๊กนะปึ๊กกว่าทุกครั้งเลยปึ๊กกว่าตอนที่เจเล่นด้วยซ้ำอะตอนเจเล่นก็คือชุดใหญ่ตอนนั้นเขาเล่นชุดใหญ่แต่ว่ายังไม่มีใครไปเล่นเมืองนอกอันนี้อยู่เมืองนอกกันหลายคนอะ ผมคิดว่า เอ่อมันมีหลายองค์ประกอบอะ องค์ประกอบอย่างแรกก็คือเขาเล่นกันเป็นทีมได้หรือเปล่าเพราะว่าบางทีพวกนี้มันมาจากต่างที่อะเซนส์บอลมันไม่ทันกันอะอย่างเราเห็นได้หลายคนนะว่าเซนส์บอลมันไม่ทันเพื่อนอะ เล่นไปก็ ไม่รู้จะขยับอะไรยังไงอันนี้ก็ต้องรอดูนะครับแต่ผมว่ารอบแรกน่าจะผ่านแต่อยู่ที่ว่า จะเล่นกับเกาหลีใต้ยังไงเพราะว่าผมว่าน่าจะเป็นทีมที่หนักที่สุดในสายแล้วนะเวียดนามกับมาเลเนี่ยก็ก็ ก็ได้ลุ้นนะครับเวียดนามกับมาเลก็ได้ลุ้นแต่ว่าผมคิดว่าถ้าชุดแบบนี้เอาอยู่นะถ้าไม่เฮี้ยจนเกินไปผมว่าเอาอยู่อ่าเดี๋ยวแม่งมีคนเอ้ยมึงพูดเฮี้ยอีกแล้วเดี๋ยวแคปไปอะไรเงี้ยนะฮะก็ประมาณนั้นอันนี้คือในมุมมองผมแล้วกันนะครับรอดูนะสำหรับทีมของพี่โย่งนะครับ